รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยสำหรับคาบนี้นะคะ ก็เป็นคาบที่นักเรียนจะต้องเรียนผ่านคลิปนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องคำควบกล้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เคยเรียนไปแล้ว แต่วันนี้นะคะ ครูก็จะนำมาสอนอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันและออกเสียงพยัญชนะต้นทั้ง2ตัวพร้อมกันออกเสียงกล้ำกันพยัญชนะตัวกล้ำคือพยัญชนะตัวหลังซึ่งมีเพียง3ตัวเท่านั้นคือ รอ ลอ วอค่ะ ตัวอย่างคำที่มีรอเรือเป็นพยัญชนะควบเช่น ครู ใคร ตรง ตัวอย่างคำที่มีลอลิงเป็นพยัญชนะควบเช่น ปลา คลาน กลม ตัวอย่างคำที่มีวอแหวนเป็นพยัญชนะควบ เช่น กวาด กว้าง ขวาน คำควบกล้ำแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะคือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ ก่อนอื่นเรามาดูคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะคำควบกล้ำแท้คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ้งพอพานพยัญชนะตัวหลังเป็นตัวรอเรือลอลิงวอแหวนผสมสระเดียวกันเวลาอ่านจะออกเสียงพยัญชนะ2ตัวพร้อมกัน พยัญชนะต้นควบรอเรือได้แก่กรอขอรอคอรอปรอพรอและตรอค่ะ โดยแต่ละพยัญชนะควบจะมีตัวอย่างดังนี้ค่ะ ตัวอย่างคำที่มีพยัญชนะกควบรอ เช่น กราบ กริ่ง โกรธ กรอบ ขอควบรอ เช่น คริบ ขรัว ขรึม ขรุขระ คอควบรอ เช่น ครู คราว ครั้ง ใคร ปอควบรอ เช่น ปราบ เปรียบ แปรง ปรับ พอควบรอ เช่น พระ แพรว โพรง พร้อม ตอควบรอ เช่น ตรวจ ตรง ตรู ตรอม พยัญชนะควบ ตัวลอ ได้แก่ กลอ ขอลอ คอลอ ปอลอ ผอลอ และพอลอค่ะ ตัวอย่างคำที่มีพยัญชนะกควบลอ เช่น กลอง กลับ กลาย กลุ่ม ขอควบลอ เช่น คลาด ขลัง โคลก คลุย คอควบลอ เช่น คลอง คล้าย คลาน เคลื่อน ปอควบลอ เช่น เปลี่ยน ปลา แปลง ปลอม ผอควบลอ เช่น ผลิ ผลัด ผลัก เผลอ พอควบลอ เช่น พลอย พลาด เพลิน เพลง พยัญชนะต้นควบกับวอแหวน ได้แก่ กว ขว คว ตัวอย่างคำที่มีพยัญชนะกควบว เช่น กวาง กวาด กว้าง แกว่ง ขอควบว เช่น ขวาน ขวาง ขวัญ ขวิด คอควบว เช่น ความ ควาย ควัน คว้า เป็นต้นค่ะ ต่อไปคำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ ทอทหาร ศอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวควบเป็นตัวรอเรือ ผสมสระเสียงเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงตัวรอเรือ ตัวอย่าง ก่อสร้าง อ่านว่า ก่อสร้าง จริงจัง อ่านว่า จริงจัง เศร้าสร้อย อ่านว่า เศร้าสร้อย ทรุดโทรม อ่านว่า ทรุดโทรม และใส อ่านว่า ใส เด็กๆทราบไหมคะว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยทรบางคำเป็นคำควบแท้ เช่น จันทรา อ่านว่า จันทรา นิทรา อ่านว่า นิทรา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำ เรื่องของคำควบกล้ำไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ คำควบกล้ำเนี่ยนะคะ จะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันใช่ไหมคะ ก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำแท้จะมีตัวควบอยู่ 3 ตัวด้วยกัน คือ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนค่ะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้จะมีตัวควบอยู่เพียงตัวเดียว ก็คือรอเรือนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคาบไลฟ์นะคะ เราจะได้มาเจอกันผ่านมีนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์